มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ
今回はですね、ファミコンの、
วันนี้เราจะย้อนเกมเก่า
えー、平成天才バゴンを
ในเครื่อง Famicom ถ้าคุณเบื่อเกมแอคชั่นแบบเดิมๆ
チャレンジしたい。
ลองเจอกับเกมเพี้ยนๆ ตั้งแต่ชื่อยันเพลงเปิด
この手のゲームはですね、
นี่คือ ไฮไซ
あの、まあ、アクションゲームの感じでしょうかね。
เทนไซ บากาบง บนเครื่อง Famicom
突然、
เกมจากการ์ตูนสายฮาญี่ปุ่นสุดลั่น ที่คนจะงง
まあ、ひゃく。
คนดูจะขำ เกม Heisei Tensai Bakabon บน Famicom สุดเพี้ยนที่ทั้งฮาทั้งปั่น ตำนานพ่อบ้า สุดแห่งยุคเฮเซ ชื่อเกมนะครับ Heisei Tensai Bakabon ในเครื่อง Famicom จากญี่ปุ่น ผู้พัฒนาคือ Namco หรือ Namcot วางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นแนวเกมแอคชั่นเอเวนเจอร์แบบตลกตลก เกมที่สร้างจากมังงะอานิเมะชื่อดัง TensaiBakabon ของอาจารย์ฟูจิโกะ อาคาสุกะ เรื่องราวของพ่อสุดบ้องกับลูกชายอัจฉริยะ และชีวิตเพี้ยนประจำวัน เนื้อเรื่องนะครับคุณจะเล่นเป็น Bakabon ลูกชาย หรือ Bakabon พ่อ ในโลกที่ทั้งเพี้ยน ปั่น และเต็มไปด้วยตัวละครบ้าๆ บอๆจากต้นฉบับ เป้าหมายของเกมนี้ก็คือช่วยกันตามหาน้องชายที่หายไป ผ่านแต่ละด่านอุปสรรคไม่เหมือนเกมไหนเลย เช่น คนวิ่งไล่เอากระทะตีหัว จระเข้เดินข้ามถนน ป้ายจราจรที่พูดได้ gameplay นะครับเป็นแนว ทู ดี Side Scrolling เดินไปด้านข้างที่ไม่ได้เน้นแอคชั่นหรือยิงศัตรู เกมนี้เน้นเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบปั่นๆ ด่านกระโดดข้ามไปข้ามมานะครับ ระบบเกมก็แปลกๆนะครับ คือต้องเลือกเส้นทางในแผนที่ที่คล้ายเกมกระดาน ด่านมินิเกม เช่นวิ่งหนีตำรวจ หาทางออกในเขตเขาวงกต บางด่านต้องใช้ความปั่น หรือจงใจแพ้ให้ศัตรู หลบรถไฟ ตบตัวละคร เอ็น พี ซี ต่างๆ ต้องใช้ตรรกะแบบไม่มีตรรกะ เพื่อผ่านไปเรื่อยๆ คล้ายกับเกม puzzle สายมุก ตัวละครนะครับ ก็คือ Bakabon พ่อตัวเอกสายฮา พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง Bakabon ลูก อัจฉริยะตัวจริงที่ไม่ค่อยพูด แม่ ตำรวจ จระเข้ คนขายไอติม และบอสสุดมั่วปลายด่าน ตัวละครแต่ละตัวจะพูดจาเป็นเพี้ยนทำตัวแปลกๆ มีคำถามกวนโอ้ย นี่มันคือเกมหรือการทดสอบความอดทนในการเล่น บางฉากก็ต้องกดรอสิบวิเพื่อให้ฉากมันขยับเกม เองแบบไม่มีเหตุผลนะครับ กราฟิกนะครับเป็นสไตล์การ์ตูนต้นฉบับแบบเต็มๆ สีสันสดใส ตัวละครดีไซน์ตลก หน้าตาก็บ้องแบ๊วแบบปั่นสุดๆนะครับ ด่านมีความหลากหลายครับทั้งถนนทั้งบ้านทั้งป่าและโลกในฝัน เพลงและเอฟเฟกต์ของเสียงของเกมนี้ เพลงเปิดและเสียงตัวละครใช้ธีมแบบอนิเมะจริง มีเสียงพูดบางคำเช่น Bakabon เสียงตลกเช่น ลื่นกล้วย ตีหัว เสียงบ่นนะครับ สรุปนะครับจุดเด่นของ HeiseiTensaiBakabon นะครับคือเกมตลกสายปั่นได้ไม่เหมือนใคร ดัดแปลงจากมังงะตลกสุดคลาสสิก เหมาะกับคนที่ชอบความแหวกไม่จริงจัง เป็นตัวแทนเกมแนวแก้ปริศนาปั่นๆในยุค เก้าสิบ นี่อาจจะไม่ใช่เกมเพื่อเล่นแล้วท้าทาย มันคือเกมที่เล่นเพื่อหัวเราะ หยุดขมวดคิ้วแล้วปล่อยใจให้หลุดโลกไปเลยนะครับ เอาละครับจำกันได้ไหมครับเกมนี้นะครับก็อาจจะมีมุกตลกขำๆกันบ้างนะครับ ถ้าคุณชอบเกมนี้นะครับ หรือว่าจำได้นะครับรบกวนคอมเมนต์ให้เรารู้หน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน เพื่อได้รับคอนเทนต์ดีๆนะครับ หรือเกมไหนที่คุณอยากให้ผมทำคอนเทนต์รบกวนคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ